สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันได้แล้วผมกับช่องอีสานบ้านไกลในโปแลนด์ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้มีสาระพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พ่อน้องไปซื้อของครับ ตุนไว้ครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดบ้านนี่ก็ยังบ่ดีขึ้นครับ ก็ถือว่ายอดที่ติดก็สูงเติบอยู่ เพิ่นสิประกาศล็อกดาวน์อีกบ่กี่มื้อนี่ ประมาณมื้อสองมื้อครับเพิ่นสิประกาศล็อกดาวน์ ก็เลยต้องไปซื้อของตุนไว้ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นครับ-7 องศา ติดตามมาเด้อครับพี่น้องว่าในห้าง Supermaket ของเพิ่นสิมีหยังขายแหน่ มื้อนี้พาพี่น้องไปช้อปปิ้ง Supermaket ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิมีหยังใหม่ๆมาขายเฮาเบิ่งให้เฮาบ่ แล้วสิถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับว่าในห้าง Supermaket ของเขาเจ้ามีหยังขายแหน่ ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นโซนของอาหารเอเชียครับตะไคร้ครับ บักหุ่ง มี บักเฟืองครับพี่น้องบักเฟืองพร้อมบักขาม อะโวคาโด กับเมลอนครับ แล้วนี่ก็เป็น เกาลัดครับพี่น้อง แล้วก็ส้มจีน ครับ นี่ก็เป็นโซนอาหารใส่แข็งครับ <coughs> เป็นพวกซูชิ เป็นพวก ปลาหมึก เดี๋ยวเตรียมขากบเตรียมเอากบปะ นี่ขากบ เอาปะ นี่เป็นขากบครับพี่น้อง เบ้าติ ขากบเป็นหอยเป็นทาโกะเป็นปลาหมึกยักษ์เป็นกุ้งครับ ครับจนฮอดแถวครับ ของแช่แข็ง โซนนี้ บ่กบสิ สำหรับโซนนี้ก็เป็นโซนพวกเคบับครับพี่น้องเป็นไก่เคบับ เนื้อเคบับ ครับที่เขาเจ้าเสียไปขาย เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง ตู้ฟิตครับ สำหรับนี้ก็เป็นโซนขายเนื้อครับพี่น้อง ก็จะเป็นเนื้อสเต็ก เนื้อเสื้อร้อยเนื้อติดมันเนื้อสันในสันนอก เนื้อสะโพก นี่ครับอันนี้ก็เนื้อน่าจะเป็นเนื้อ ริบอายครับตัวนี้ โซนขายเนื้อพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งขายหมูครับ หมูสันใน ด้านนี้ก็จะเป็น ขาย ไอ้นี่เนื้อแกะครับพี่น้องเนื้อแกะ พอกดิบครับ สำหรับโซนนี้ก็เป็นโซนขายครับอันนี้เนื้อครับพี่น้อง อันนี้เนื้อจระเข้ เนื้อจิงโจ้ครับ แล้วก็หมูป่าพี่น้อง เนื้อเจเลนเนื้อกวางครับ มีหลายพี่น้องมีหลาย อันนี้ก็เป็นเนื้อ กระต่ายครับข้อลิก กระต่ายนี่มีกระต่ายป่ากับกระต่ายบ้านครับกระต่ายป่าจะเป็นสีขาวเอ้ยกระต่ายป่าจะเป็นสีแดงครับบ่ผิดครับ กระต่ายบ้านจะเป็นสีขาวนี่ครับนี่คือกระต่ายป่า สีแดงครับ ส่วนนี้ก็เป็นไส้กรอกครับเป็นไส้กรอกเป็นอันนี้ก็เป็นเนื้อ อันนี้เนื้อลูกวัวครับ ปลานิน่าอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ โตล่ามาครับพี่น้องเป็นเนื้อล่ามา อันนี้ก็เป็นเนื้อลูกวัวครับพี่น้อง สันใน สันนอก นี่พี่น้องที่ผมบอกว่านี่เป็นกระ นี่ก็คือ กระต่ายครับพี่น้องเป็นเนื้อกระต่ายถ้าเป็นกระต่ายบ้านครับตัวนี้ พอลิกครับพอลิก เอาไหม เสื้อไหม ส่วนนี้ก็จะเป็นเป็ดครับพี่น้อง เป็นเป็ดเป็นไก่ปลา เป็ดไก่ปลาไก่ง่วงครับกินดิกก็เอิญครับ นี่ก็เป็นโค้งเป็ดครับ ปีกไก่พี่น้อง ทั้งแถบครับ ก็ถือว่าของหลายครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ พาพี่พ่อน้องไปช้อปปิ้ง ไปซื้อของไว้ตุนครับ เพราะว่าเขาเจ้าสิล็อกดาวน์ ก็ได้กระต่ายครับมาครับ ตับงัวครับตีนไก่มาครับ สำหรับคลิปนี้ เบิ่งแล้วมักคนเราถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ